จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เร่งฉีดวัคซีนให้กับเด็กนักเรียนที่มีอายุตั้งแต่ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีค่ะ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณหอประชุม โรงเรียนอนุบาลประจวบคีรีขันธ์ ถนนสละชีพ เขตเทศบาลเมืองประจวบ โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ พร้อมบุคลากรทางการแพทย์ เปิดจุดให้บริการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่ง ยี่ห้อไฟเซอร์ ให้กับเด็กนักเรียนในเขตพื้นที่อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ อายุระหว่าง ห้าถึงสิบเอ็ด ปี โดยมีเป้าหมายจำนวน สี่พันแปดร้อยหกสิบหก คน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในกลุ่มนักเรียนระดับอนุบาล และชั้นประถมวัย โดยมีคณะครูและผู้ปกครองทั้งในเขตเทศบาล และเขตองค์การบริหารส่วนเทศบาล นำพาบุตรหลานเข้ารับบริการฉีดวัคซีนด้วยความยินยอม โดยพร้อมเพรียง โดยวันนี้มีเป้าหมายให้บริการฉีดวัคซีน เก้าร้อยห้าสิบ โดส ประกอบด้วย โรงเรียนบ้านคลองชายธง สี่สิบ โดส โรงเรียนบ้านคอกช้าง หกสิบสอง โดส โรงเรียนบ้านท่าฝาง แปดสิบเก้า โดส โรงเรียนบ้านยุบพริก ยี่สิบเจ็ด โดส โรงเรียนบ้านหนองปูหลก ยี่สิบห้า โดส โรงเรียนยุวสมาคม ยี่สิบเจ็ด โดส โรงเรียนบ่อนอก สี่สิบเก้า โดส โรงเรียนวัดปากของเกี่ยว ยี่สิบห้า โดส โรงเรียนอนุบาลประจวบคีรีขันธ์ สามร้อยสี่สิบสอง โดส โรงเรียนธรรมิการาม หนึ่งร้อยสามสิบสาม โดส โรงเรียนพระแม่มารี หนึ่งร้อยสามสิบสี่ โดส